อืม
คนใหญ่มาก หน่วยมาก
ได้กินมั้เนี่ยได้ยังกิน
ออมอัน ออมหัวใจกับไข่หลังเครื่องในหมู
ความหัวใจ ว่า
เออกับย่างน้ำตก
ย่างน้ำตกนี่ครับหมูอยู่ในป่าสักไงในป่าสัก ปุ่นตีนเขา
พิษโลกพิษโลกครับพิษโลกมั้ย
มันนี่อยู่พิษโลกพิษโลก จากเชียงนาไปวัว <laughs> พักเที่ยงเนี่ยมันนี่พักเที่ยงเนี่ยมันนี่พูดนะโอ้ย คือใส่คักใส่เนี่ยแต่ฟื้นน่ะ
ร้านนี้ก็ได้ อยู่หอดแรงไว้ได้
กินแล้วก็นอนนี่มันยังว่าเย็นดีแห้งนี่นี่
เนี่ยมันป่าอย่างนี้
น้ากับเจ้าครับ วานอยู่ ของเงิน
นกหนูกระแตบ่อึดกินเนาะคนแถวนี้เนาะ
สุดยอดนี่วิวนี่เป็นไงกินข้าว
กิน
บนรีสอร์ท
กินเขา
อืม รีสอร์ทหันหน้าใส่ตีนเขาเนี่ย หน้าน้ำหลังเขาเพราะว่าอืม โฮมซักกันเย็นเย็นปลาสักปลาสักนี่กับภูเขาเด้นี่นี่ ตีนเขาคักเนี่ย จากเถียงไผบ่รู้จัก
ลาปักใจ
ฮะ
เดี๋ยวจะลาปักใจ
สลาพักใจ แม่แม่น้ำยาน้ำยา
เรื่อง
ตอกมัน
เอาคนได้บอก
อืม
เอาเอาจานมาใส่นี่ไว้ไหม
ใส่ยังไง
เดี๋ยวฝากคน
โอ้หมู
เอ้ย
กินบ่เบิด เดี๋ยวน้ำตกก็ช่วยเอง
เออ
โอเคป่ะ
เออ
เอานี่อันนี้ใส่ไฟน้ำยาอ้อม
เอานี่พัก เอาไปล้างเลือกเอา เดี๋ยวจัดการมาก่อน
อืม
กันเทศ
เหลือไว้น้ำเด้ต้นหอม
ต้นหอม
เอาไว้ใส่น้ำตกเด้
ก็เอาไว้ใส่ตัวก็ได้ใส่นี่เด้
บ่ใส่จักหน่อยก็ได้เพราะมันหอมอ่ะ
เออพุ่นเด้มันปรุงหมดเด้
อ่า มาเด้อมาเด้อครับมากินข้าวน้ำกันผู้ใดผ่านไปผ่านมาเนี่ย อย่างว่าถนนทองแสงขันชาตการ พิษโลก ทองแสงขันอุทิศ ชาตการพิษโลก อืม
กำลังเตรียมวัตถุดิบครับ
อืม หุ่นรถจอดอยู่หุ่นข้างทางหุ่น นี่คือบ่ใส่หลายๆหลายแซ่บเด้อตะไคร้
โอ้ยหลายเตี๋ยวเลยนี่
อย่าน้ำปลาแดกอยู่อ่ะ
อืมเยอะดุนนะเนาะ ครับ
อืม ถุงดูดเลมอนเนาะมีทุกอย่างเนี่ย
มาวันนี้
อืม มื้อนี้อยู่ไสมื้อนี้พ่อครัวอยู่มื้อนี้อยู่ไส
อันรีสอร์ทตีนเขา
<laughs> รีสอร์ทกินเขา
รีสอร์ทตีนเขาพิษณุโลก
สุดยอดเลยนี่บ่ได้บ่ได้มาบ่ได้กินแบบนี้โว้ย
ร่มบีวี
ลมวีวี เย็นสวยๆ
ไอ้ละบันอ่ะ
นะ
องค์เจียดม่อนนี่บันเตรียมผักก่อน
ใส่ก็ใส่ครับโอ้ใส่ฟืนเนี่ย
โอ้ ตั้งใจไปรุ่น
บ่ครัวมาแม่บัวไฟแม่ เฮ็ดไว้จังไดเนี่ย จังไดก็สิข้างหม้อได้เนี่ย
เอานี่ไปใส่แน่นี่
เดี๋ยวกูดบ่
เอาใส่ปั๊มเนี่ยก็ได้
ใส่เลยใส่หอม อ๋อ
เนี่ย
จังไดเนี่ย ก็สิตั้งหม้อได้เนี่ย มาติล่ะ
ต่อสามขานี่เนาะ
คนเศร้าคนเศร้า คนเหียน
นี่เด้ก้อนหินก้อนหนึงน่ะ มันสิจับได้บ่
โอ้ขี้
ขี้หยังล่ะโอ้ยใส่ได้ดังล้วนสิเป็นหยัง ไฟต่ำเข้าไปมันตายเบิดแล้วล่ะ ออกล้วนนั่นน่ะเออ เฮ้ยแล้วมันแตกอีกนี่ล่ะ อ่าแค่นี้ละ สิได้เฮ็ดให้กินซอยข้าเจ้า มาเด้อมาเด้อบอกนะแซ่บนำกันบ้างจ้ะ
อ่าแซ่บกันครับ
เออ
ออม เครื่องใน
อืม
หมู
หมู แซ่บคือเก่า